เฮ้ยใจดีเป็นของปลอม ตะเกียบเฮ้ยเอาไปแล้วเอาไปแล้วจุ๊มไปดูไหมอะ
เดี๋ยว
ถอยหลังสองก้าว
จุ๊มมาดูระเบียงก่อนเร็ว
ไปดูเร็วมาดิเอ้ยมาดิ
น้ำหกแล้วลงมานี่ลงมานี่ น้ำหก
ฮัลโหล <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านPYVE ราชพฤกษ์สิรินธร ก็จะมาดู reaction ของเด็กๆว่าจะชอบห้องไหนพร้อมลุยยังเอาไงดี
พร้อมแล้ว
พร้อมลุยยัง
พร้อมแล้ว
สู่อิสรภาพเลยเปล่าจุ๊มเองก่อนนะ
จุ๊มเหม่งได้เลยครับ
ไปสู่อิสรภาพ
โอ้โห โอ้โห
ใจดีสู่อิสรภาพ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เจไดสู่อิสรภาพไป
โอ้โห
ลุย
โอ้ยจุ๊มไม่เชื่อแปนหรอกว่าที่นี่จะไม่มีสระว่ายน้ำต้องมีที่กว้างๆให้จุ๊มเหม่งวิ่งแน่เลย หรือไม่ก็ต้องมีฟิตเนสให้เฮียไดเล่นกล้าม เฮียขอนอนก่อน ใจดีได้กินสระว่ายน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูบ้านก่อน
โอเคโอเคงั้นจุ๊มให้PYVE 10 เต็ม 10ไปเลย
ยังไม่ทันเริ่มเลยจุ๊ม
นี่ก่อนนี่ก่อน
ไปไหนมารับบีบก่อนบอกอะไรก็ทำตามเข้าใจปะวันเนี้ย
ใจดีรับทราบจุ้มเหม่งอยู่ไหนจุ้มเหม่งมาแล้ว
ถ้าเกิดว่าทำดีๆเดี๋ยวพาไปว่ายน้ำ โอเคปะ
อุ้ย เอ
เฮ้ย
เอเออเออเออ
ต้องทำตัวดีๆก่อนนะ ขอมือก่อน โอเครับ
นี่
โซนแรกเนี่ยจะเป็นห้องนั่งเล่นไว้ดูทีวีกับครอบครัว
เปิดช่อง Japan and Friends หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวบ้านก็พอไม่ต้อง tie-in ช่องตัวเอง
ดูอะไรก็ได้ ขอนอนก่อน
เดี๋ยวก่อนเจไดไปดูห้องครัวกัน
โอเคไปก็ได้ ใจที่ได้กินอาหาร เดี๋ยวเจไดเช็คเอง โอ้ยนี่มันของปลอม
โหอ้วนกันแล้วไม่ต้องกินหรอก
ไหนจิ้วเหม่งขอเช็คบ้าง
พอแล้วจุ๊มเฮียเขาเช็คหมดแล้ว
โอ้ยจิ้วเหม่งก็อยากมีซีนมั่งอ่ะ
ใจดีนี่สงสัยทุกอย่างเลยนะ
เจไดสงสัยว่าให้ทำอะไร
เจได้สงสัยว่านี่อะไรเนี่ย
<laughs>
สงสัยเปล่า
เจไดสงสัยว่าให้มุดเข้าไปเหรอหรืออะไร
เนี่ย สงสัยใช่ป่ะเวลาเราเปิดตู้อ่ะมันจะชอบสงสัยว่าแบบตู้นี้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเปิดทีไรมันชอบได้กินไงตรงนี้คือมีโซนซักล้างด้วย
ไหนครับ
นี่ เป็นโซนซักล้างอยู่ข้างนอก นี่เปิดออกมาเป็นโซนซักล้างได้ด้วย
อ๋อ นี่มาโอ้ยสนใจแล้วสนใจแล้ว
สนใจเปล่า
สนใจแล้วใครเนี่ยคนเนี้ย
มีอะไรอ่ะ
ใจดี
ไม่มีสระว่ายน้ำลูกที่เนี่ย เฮ้ยใจดีเป็นของปลอม ของปลอมยังจะกินเลยดูดินี่
ของปลอมมาจุ๊บ
ตะเกียบเฮ้ยเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เฮ้ย
เอาออกก่อน
เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวเกิน
เฮ้ยเกือบแล้ว
เอาดิเอาไปดิเอาไปล้างเอาไปล้างเอาดิ
เกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดอะไรขึ้น
มากะลอง
มันจะกินมากะลองของปลอม
มากะลอง
ถ้าใครมาเห็นไอ้พวกนี้เป็นรอยก็ไม่ต้องสงสัย
ครับผม
ไปพี่เดี๋ยวเอาไปล้างให้ก่อน
เรียกว่าฝัง signature ไว้เรียบร้อย
ขอโทษนะคะ
<laughs>
ไปห้องไหนต่อ
ห้องนี้ค่ะ
นี่แค่แบบ
เป็นใจดี
ยังไม่ถึงครึ่งบ้านเลย1/4ห้องนี้มันเป็นห้องอเนกประสงค์ซึ่งบ้านที่เนี่ยเขาจะใช้ปูนกับ มันกัดว่ะ
แก้เอาไหม
บ้านที่เนี่ยเขาใช้อิฐกับปูนสร้างแล้วเขาทำเป็นห้องทำงานใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าอย่างเราอะทำเป็น home theater
โอ
หรือว่าห้อง้อัดเสียงอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
มันสามารถบุตรงเนี้ยเหมือนแบบเป็นห้องเก็บเสียงได้เลย
พวกนี้สนใจผนังมากเลยเนี่ย
แล้วในนี้ก็มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะ
ไหนครับอ๋อเออมันก็มีความเป็นส่วนตัวนะตรงนี้
ใช่แล้วก็เนี่ยพอมีพวกนี้ก็ไม่ส่วนตัวแล้วแหละ
<laughs> โอ้โหอุ้ยอุ้ย
ความส่วนตัวเราไม่เคยมี
โอ้โหดูดิเออห้องนี้กว้างเลยอะ
เนอะ
สบาย
เป็นแบบห้องเก็บเสียงห้องแบบทำ home theater นู่นนี่ได้หมดเลยอะ
ห้องนี้ทำเป็นห้องนอนให้เฮียได้ไหมอ่ะเฮียเดินขึ้นชั้นสองไม่น่าจะไหวแล้วเดี๋ยวเจไดเดินให้ดู เห็นไหมเจไดยังฟิตอยู่เลยอุ้ยเฮียใจเย็นๆไม่มีอะไรแล้วนะ
ตอนนี้เราอยากมาดูบันไดมากเพราะว่าบันไดเนี่ยคือปัญหาของที่บ้านเรามากตอนนี้ที่บ้านเราอะทำบันไดเป็นแบบเป็นบันไดลอยที่เนี่ยได้ข่าวว่าเขาทำมาแบบเสริมเหล็กตรงนี้เลยนะถ้าเกิดขึ้นลงเนี่ยมีเสียงปุ๊บเขารื้อทำใหม่หมดเลย
โอ
คือมาต้รฐานเขาดีมากแต่ว่าเราอยากมาดูว่าจุ๊มเหม่งอ่ะจะกลัวไหมเพราะที่บ้านอ่ะตอนนี้จุ๊มเหม่งกลัวมากเพราะว่ามันโป่ง
อืม อ๋อแล้วจุ๊บเหม่งกลัวความสูง
ใช่คือจุ๊มเหม่งลงไปปุ๊บขึ้นไปปุ๊บจะไม่ลงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุ๊มเหม่งจะลงไหมเอาจุ๊มเหม่งเป็นคนแบบว่า
เวลาขึ้นแล้วจะเป็นยังไง
test ได้ว่ามันโอเคจุ๊มเหม่งมานี่เราลูก
อะชิบชิบ
ไปก่อนใคร
โอ้โห โอ้โห
ไปก่อนใครเลยอ่ะ
โอ้โหมาแล้วมาแล้วเจไดเจไดลอง
เออเฮ้ยคือมันขึ้นลงอ่ะไม่มีเสียงเลยนะมันปึ๊กมากอ่ะ
อ่าเทแล้ว
ใครอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงต้องมาลองดูที่นี่
ที่ไหนช้า
คือ PYVE อันนี้คือขึ้นมาปุ๊บเป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้เลยนะ
โอ้โห
ซึ่งเขาเป็นทำเป็นที่ส่วนกลางสามารถให้คนในบ้านเนี่ยมาอยู่รวมกันได้
เฮ้ยดีมากเลยอ่ะ
เราว่าดีมากเลยนะตรงนี้สามารถแบบเอามาเป็นที่นั่งดูทีวีพร้อมกันทำ activity อะไรได้เลยใช่ไหม
ใช่ดูดิ
หรือว่าจะทำเป็นสระว่ายน้ำ
โอ้โห
mini swimming pool
ตรงนี้เหรอตรงนี้เลยเหรอ
ดูที่เจไดเพิ่งวาดรูปเสร็จ
อย่ามั่วเขาตั้งโชว์ไว้อยู่แล้วปะ
ว่าความแตกเลยไปดีกว่า
บ้านที่เนี่ยคือกระจกเขาเยอะมากทั้งบ้านเลยแล้วเขาก็คือเป็นกระจกเต็มทำให้แบบรับแสงจากข้างนอกมามันทำให้ดีบ้านเรามี
อืม
energy มีพลังงานดีคือระเบียงของเขาเนี่ยจะเป็นส่วนตัวนะเขาจะมีระเบียงของตัวเองแล้วก็ระเบียงของเขาเนี่ยจะไม่มาชนกัน
อืม บางครั้งเวลาเราใส่ผ้าถุงออกไปอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่โป๊ไงแบบนึกออกพี่
อ๋อ หมายความว่า แล้วใครจะใส่ผ้าถุงออกไป ช็อต feel มากคือบอกว่าผ้าถุงเนี่ยพี่บอมอยู่บ้านใส่ผ้าถุงเหรอวะ <laughs> ระเบียงบ้านของเขาอ่ะจะไม่ชนกับบ้านตรงข้าม
อืม
สมมุติว่าเราแบบ อยากเป็นส่วนขึ้นมึงนึกถึงผ้าถุงอีก ไปดูไหมอะ <laughs> ถอยหลัง
สองก้าว
ไหน
จุ๊มไปดูไหมอะ
เดี๋ยว
ถอยหลังสองก้าว
จุ๊มมาดูระเบียงก่อนเร็ว
ไปดูไปดูเลยเท้าจิกเท้าจิกจุ๊มมาไปดูเร็วมาดิเอ้ยมาดิจุ๊มเองเร็ว
โอ้โห โอ
ไปดีก้ว่า
ไปแล้ว
จุ๊มมาเร็วมาดูเร็วถอยหลัง
สามก้าว
คืออะไรที่เป็นระเบียงหรือว่าอะไรที่มันสามารถมองเห็นข้างล่างอะจุ๊มเหม่งจะไม่เอาเลยเออทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะสิ
ดูดิจุ๊มเหม่งพี่ป๊าป๊าจุ๊มมา
แต่ว่ามันกว้างแล้วมันก็ปลอดภัยมากนะดูดิเนี่ย
ดูดิไปแล้ว
ไหนไปไหนแล้ว
จุ๊มเหม่งมาเร็วจุ๊มเหม่งมาเร็ว
โอ้โหดูดิ
จุ๊มไม่มาดูระเบียงเหรอลูกจุ๊มต้องก้าวเข้าก้าวข้ามผ่านความกลัว ก้าวข้ามผ่านความกลัวให้ได้
ห้องนี้สบายมากเลยนะเฮียเนาะตรงนี้มีอะไรอะขอไปดูหน่อยได้ไหม
สเปซสำหรับเก็บตะกร้อ
เพราะว่าต้องมีเป็นโหลๆเลยนะตะกร้อเนี่ย
ใช่เพราะว่าเรามีเป็นร้อยลูกเก็บตรงนี้ก็ได้
ก็คืออีกหน่อยเปิดชมรมตะกร้อได้เลย
ซ่อน เซปักตะกร้อมา
ดูห้องน้ำดิโอ้โหห้องน้ำก็ใหญ่มากนะ
คือตอนเด็กๆเคยพามันมานั่งกับเราตอนที่เราอึอ่ะแล้วแบบหลังจากนั้นน่าใจดีไม่เข้าไปเลย
ครับผมเป็นผมผมก็เข็ดพี่ผมเข็ดนะ
อ๋ออันนี้เป็นห้องแต่งตัวอันนี้จะเอาไปเป็นห้องนอนก็ได้นะ
โอ้โห
convert แต่คือมันใหญ่อลังการมากอุ้ยเขาทำดีเนาะมีห้องน้ำให้ทุกห้องเลยอ่ะ คิดว่าเป็นระเบียงเหรอ
เฮ้ย
ใจดีอาบน้ำเปล่า ไม่ได้ว่ายน้ำอาบน้ำแทนเอาไหมใจดี ไปแล้ว
โอ้ยเฮียโต๊ะอย่างกว้างเลยมาลองนั่งดูไหมอะไม่เอาอายเขา โอ้ยเฮียน่ารักสุดๆเลยไปอีกห้องกันดีกว่าห้องนี้จื้อเหม่งจองแล้ว และไม่กลัวความสูงแล้วเหรอโอ้ยเดี๋ยวจุ้มลงให้ดู
ต่อไปเราจะไปดูตอนลงกันว่าจุ๊มเหม่งจะกล้าลงบันไดกันเปล่า
เออ
ลุ้นลุ้นมากเลยเพราะว่าตอนนี้จุ๊มเหม่งอ่ะไม่ชอบลงบันไดเลยพอมันเป็นบันไดทึบปุ๊บเนี่ย มันน่าจะลงเดี๋ยวเรามาดูกันแต่เจไดลงไปแล้วนะ เจไดไปแล้วอ้าวนั่นเฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วว่ะ
ลงอย่าง smooth อ่ะ
เอ้ย เป็นไปได้ไง
นี่เหลือใจดี
กลาย
เฮ้ยจุ๊มเหม่งขึ้นมา
ว้าย โอ้โหขึ้นมารับ
โอ้โหอารมณ์แบบ
จุ๊มเหม่งขึ้นมารับอาหารไม่ได้มารับใจดี
จุ๊มเหม่งขึ้นมารับอาหาร โอ้โห
ป้าป้าวันนี้เราจะได้ไปสระว่ายน้ำไหมอะใจดีได้กินสระว่ายน้ำอุ้ยหมอนตก
เท่ไป วันนี้โครงการเขามีเซอร์ไพรส์ให้พวกเราด้วย
จริงเปล่า
จริงเขาบอกว่าให้พวกเราไปดูว่าพวกเราจะชอบไหม
โอ้ยเขาจะพาจื้อเหม่งไปไหนอะเดี๋ยวเฮียพาซิ่งเอง
หยุดเลยให้พี่เขาขับ
โอ้ย
เซอร์ไพรส์ บ๊ายบา
มาแล้วครับตากล้องตามมาแล้ว
ต้องล็อกคอไว้เนี่ย
โอ้โหดู ตื่นเต้นใหญ่เลย
เซอร์ไพรส์จ้ามาแล้วมาแล้วอุ้ย
โอ้โห หลังนี้ใหญ่มากเลยพี่แป้น โอ้โหไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
เหมือนมันรู้เลยว่ามีเซอร์ไพรส์อ่ะ
ไหน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห
เฮ้ยชอบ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 
ต้องปล่อย
เอาละ ไม่มันต้องมี GPS นำทางก่อนตะก้อโอ้โหไม่ต้องแล้ว
ไอ้เจ๊เหยียบน้ำผม
น้ำหกแล้วลงมานี่ลงมานี่
ใจดี
น้ำหก
อันเนี้ยข้อดีของบ้านหลังมุมคือเราสามารถมีสเปซสำหรับคนที่รักหมาเนี่ยสามารถทำสระว่ายน้ำส่วนตัว1 2 3
โอ้โห
แค่นี้ก็มีความสุขได้แล้วเห็นป่ะ
เออ โอ้โหเอาโอ้โหโอ้โห
แล้วตรงนี้คืออะไรน้ำท่วม น้ำท่วม
โอ้โห
สุดยอดป่ะ
พิเศษมาจองบ้านวันนี้แล้วพูดว่า
จุ้มเหม่งมีอะไร
ลดเพิ่ม 100,000 บาทถึงสิ้นปี
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
จริงเด้
โอเคโอเค
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเดี๋ยวตามมาดูว่าคลิปหน้าเราจะไปไหนดี
โอ้โห
บ๊ายบาย
เย่โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
ดู มาดูบ้านอะไรก่อนเปียกขนาดนี้แล้วดูของบอมดิพอกันป่ะ
โอ้โห ไม่ต่างกันครับ
เนี่ยดูดิ
คือทุกคนน่ะดูนี่
นี่คือสภาพครับ
รอบหน้ามาดูบ้านอะไรก่อน
พี่รอบหน้าขอเสื้อกันฝนแจกทีมงานด้วยขออนุมัติเสื้อกันฝนหน่อยชุดไอ้ว่ายน้ำมาเวสสูทอะไปถ่ายงานกับพี่แป้นเหมาะที่สุดเลย
รอบหน้าใส่ รอบหน้า